อันนี้ก็จะเป็นอีกบทความหนึ่งที่ กำลังพยายามอธิบาย ชีวิตคริสเตียนในการดำเนินชีวิตในพันธสัญญาใหม่นะครับ ผมอ่านจบแล้วก็ถือว่าเป็นบทความที่เขียนค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับบทความเก่าๆที่ผมเคยอ่านเนี่ยอันนี้ยังถือว่าเป็นระดับ ที่ยังไม่ถึงกับ advance สุดๆนะครับแต่ว่าถือว่า advance มากแล้วเมื่อเทียบกับ ความเข้าใจของคริสเตียน ส่วนใหญ่ที่ยังอยู่ในระบบความคิดแบบพันธสัญญาเก่านะครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คริสเตียนที่ไม่เข้าใจเรื่องพระคุณ เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่จะฟังบทความนี้เนี่ยเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้น ง่ายๆนะครับที่เราจะเข้าใจถึงการมีจิตสำนึกของพระคุณในพันธสัญญาใหม่นะครับเป็นบทความที่ค่อนข้างสั้นมากนะครับแล้วก็แปลไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ก็บทความนี้เขียนโดยคุณจัสตินเฮลตันนะครับ โอเคเราจะเริ่มแปลบทความเลยนะครับ ก็ อ่าเขาบอกว่าในขณะที่คุณเริ่มต้นที่จะเติบโตขึ้นในพระคุณ เติบโตขึ้นในพระคุณอย่างไรก็โดยการที่มองเห็น ตัวตนที่แท้จริงของคุณในพระคริสต์ หมายความว่าตัวตนที่แท้จริงก็คืออัตลักษณ์ที่แท้จริงหรือ true identity นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นั่นก็คือว่าเมื่อคุณเริ่มมองเห็น อัตลักษณ์ที่แท้จริงของคุณในพระคริสต์ทุกๆสิ่งที่พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงสร้างให้คุณเป็น คุณจะเริ่มต้นที่จะ มีชีวิต โดยปราศจากความพยายาม อย่างมากมายนะครับ นี่คือผลของชีวิตคริสเตียน ในฐานะที่พวกเราเนี่ยถูกวางไว้ในพระคริสต์และ สิ่งนี้ก็คือว่าในพระองค์เท่านั้นที่เราสามารถจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายวิญญาณได้ พระเยซูเจ้าเนี่ยหรือพระคริสต์เนี่ยได้ได้ ช่วยเราให้ รอดพ้นจากความบาป พระองค์เนี่ย ไม่ได้ช่วยเราให้รอดพ้น จากความบาปเพื่อที่เราจะกลับไปทำบาปอีก พระคุณนั้นมีความหมาย มาก พระคุณมีความหมายที่จะสร้างผลิตผลแห่งชีวิตที่จะเป็นอิสระจากบาป โอ้สิ่งนี้มันเป็นอิสระ อย่างน่าทึ่งอะไรเช่นนี้ มี ชั่วขณะหนึ่งในเวลาที่จะเปลี่ยนทุกๆสิ่งและสิ่งนั้นก็คือไม้กางเขนนะครับ The Law ก็คือธรรมบัญญัติหรือพันธสัญญาเก่าของโมเสสเนี่ย ได้ นิยาม ว่าอะไรคือความบาป และ ธรรมบัญญัติหรือว่าพันธสัญญาเก่าเนี่ยได้รับใช้จุดประสงค์ของมัน เพื่อที่เราจะเข้ามาหาพระเยซู เจ้านะครับก็คือหมายความว่า พันธสัญญาเก่าที่เขียนหนาเอ้งเลยเมื่อเทียบกับไบเบิลทั้งเล่มเนี่ย เป็นสิ่งที่เขียนไว้เพื่อจะนิยามว่าอะไรคือบาปและ เป็นสิ่งที่รับใช้วัตถุประสงค์ สุดท้ายคือการที่นำเราให้กลับไป ขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ Is only then where true change repentance began ก็หมายความว่าการดำเนินชีวิตในพระคุณเนี่ยเริ่มต้นอย่างแท้จริง เมื่อเกิดการกลับใจใหม่การกลับใจใหม่เริ่มต้นคำว่ากลับใจใหม่เนี่ย บทความนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้อธิบายลึกนะครับแต่ความหมายของการกลับใจใหม่แบบ แบบถูกต้องในพันธ พันธสัญญาใหม่ก็คือการที่เรากลับความคิด ของเราให้ เป็นเหมือนความคิดของพระเจ้าแล้วมองตัวตนใหม่ของเราในฐานะ ที่เป็นคนชอบธรรมไม่ใช่คนบาปนะครับก็คือประมาณนี้ใช่แล้วคุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จำเป็นเรียบร้อยแล้ว พระคัมภีร์ไบเบิลนั้น ทำให้สิ่งนี้ชัดเจน เพราะอะไรเพราะว่า พระคัมภีร์เนี่ยได้สื่อสารเรื่องนี้ชัดเจน ว่า จริงๆแล้วพระเจ้าทรงรักบาปใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าที่ไม้กางเขนเนี่ยมันเป็นภาพที่ชัดเจนมาก ที่ ผลลัพธ์ของความบาปนี่น่ากลัวเพียงใด อะไรคือสิ่งที่ใหญ่เกี่ยวกับข่าวประเสริฐนั่นก็คือว่าคุณนั้น ไม่ได้มีชีวิต ที่ อยู่อย่าง การถูกปล่อยทิ้งไว้ในโลกใบนี้อย่างเพียงอย่างลำพังเพราะผู้สร้างจักรวาลนี้ได้ใช่แล้วนั่นคือพระเจ้าทรงอาศัยและมีชีวิตอยู่ในคุณและผ่านคุณสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่ไม่ค่อยคืออาจจะสอนนะแต่ไม่ค่อยเน้นหรือย้ำสักเท่าไหร่ หมายความว่าเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ถูก reminder คือการตอกย้ำหรือว่าการย้ำซ้ำๆบ่อยๆหรือการฟังความเข้าใจแบบนี้บ่อยๆเนี่ย consciousness ที่ เรื่องที่ว่า พระเจ้าอยู่ในเราเป็นชีวิตของเราเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินและได้ยินข่าวสารของพระคุณซ้ำๆซ้ำบ่อยๆจน จนมันตกลงไปในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ ก็สิ่งนี้สำคัญมากนะครับนั่นก็คือว่าพระเจ้ามีชีวิตอยู่ในคุณและพระเจ้าทรงทำงานผ่านคุณได้นะครับ ในขณะที่คุณเริ่มต้นที่จะเติบโตในความเข้าใจนี้คุณจะเห็นว่าคุณมีทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ในชีวิต หมายความว่าเมื่อคุณเติบโตในความเข้าใจว่าพระเจ้ามีชีวิตในคุณและพระเจ้าทำงานผ่านคุณได้นะครับผ่านความคิดผ่านคำพูดการกระทำเมื่อคุณเติบโตในความเข้าใจเช่นนี้เนี่ยคุณจะพบว่าคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันและมีทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะมีชีวิต ที่ชอบธรรม บริสุทธิ์เต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจ มีชีวิตแห่งความเชื่อแบบพระเจ้าได้นะครับมาจากพระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามเพราะว่า ความเข้าใจแบบนี้เนี่ยคือความเข้าใจว่าพระเจ้าอยู่ในคุณพระเจ้าทำงานผ่านคุณได้พระเจ้าเป็นชีวิตของคุณนั้น ความเข้าใจแบบนี้มันทำให้คุณได้รับภาระกำลังหรือฤทธิ์อำนาจแห่งความเป็นพระเจ้าของพระเยซูนะครับ เขาบอกว่า บาปเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นพลังแห่งการทำลาย และบาปนั้นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า สำหรับคุณในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ยาแก้พิษเดียวเท่านั้น ของการหลุดออกจากบาปไม่ใช่การทำสิ่งที่ดีกว่า หรือการทำความดีไม่ใช่ ยาแก้พิษนั้นคือพระเยซูเจ้าเท่านั้นใช่แล้ว คุณ คุณเคยเป็นคนบาป ไม่ได้เป็นคนบาปณปัจจุบันนะครับตรงนี้จะเห็น เขาใช้คำว่า were were ก็เป็น past tense นะครับคุณเคยเป็นคนบาปและ ทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะเป็นอิสระ จากสิ่งไม่ดีเหล่านี้นั่นคือผ่านความตายของพระเยซู ดังนั้นแล้วพระเยซูเจ้าเนี่ยทรงจัดเตรียมหนทาง ให้คุณสามารถตายในพระองค์นี่คือมาจากพระธรรมโรมบทที่หกและ คุณได้ถูกชุบขึ้นมาในพระองค์เป็นชีวิตใหม่ ในพระองค์แล้ว เมื่อคุณตระหนักรู้หรือเข้าใจเช่นนี้คุณก็จะมี แรงบันดาลใจแบบพระคุณ นั่นคือว่า <coughs> Grace Inspire คือว่า inspiration ของพระคุณเนี่ยจะทำให้คุณสามารถมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะว่า ใครก็ตามที่พระเยซูเจ้าหมายถึงว่าเมื่อคุณมี mindset แบบ grace หรือว่า inspiration แบบ grace หรือว่า mindset หรือว่า inspire แรงบันดาลใจแบบพระคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์และชอบธรรมได้เพราะว่า คุณจะรู้ว่า พระเจ้าพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้คุณเป็นใคร ในพระองค์นะครับก็คือว่า that's who Jesus made you to be ก็คือว่า คุณจะรู้เมื่อคุณตระหนักรู้ว่าพระเยซูทำให้คุณ เป็นผู้ใดนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า and Jesus will define definity shine ก็คือว่า หมายความว่าเมื่อคุณพระเยซูจะทำให้คุณตระหนักรู้ว่าคุณเป็นใครในพระองค์และพระพระเยซูเนี่ยจะทรง ฉายแสงส่อง ฉายแสงสว่างอย่างชัดเจน อย่างแจ่มชัด definity นี่ก็จะแบบว่าเหมือนกับ ทำให้เกิดความเข้าใจอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับนี่คือบทความที่สั้นแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนและเคลียร์มากนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคริสเตียนมากมายที่ยังเดินหลงทางในความ งงๆของการเป็นคริสเตียนอยู่นะครับเพราะว่าความเข้าใจเรื่องพระคุณ หรือ grace เนี่ยมันมันขับไล่ความมืดของการดำเนินชีวิตในความกดดัน และ ความ ไม่เกิดผลในพระพรหรือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของพระเจ้านะครับก็ขอพระวิญญาณสุดทรงเปิดตาให้เพื่อนๆเข้าใจใน สิ่งที่ผมแปลนี้นะครับสวัสดีครับพระเจ้าทรงอวยพระพรเอเมน